เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาดูดูฮะดู ดูฮะหางหาง หางหางนี่ เป็นไง เอาเอาดูการต่อสู้ เห็นไหมฮะ หางนี่หางของเขาก็ต้องระแวดระวัง อาวุธของเจ้าตัวเฮ่นี่ก็คือหางแล้วล่ะอะ แต่เจ้ามึนเนี่ย มึนไม่กลัว มึนนี่ เหมือนเรียกพวกละ เรียกพวก ไม่ไหว พวกไม่มา ไม่กล้าวะเฮ้ย เอาไงเอาไง เอาไงมึน เออ หาทางหาทาง ทำยังไง อืม ดมกลิ่นสักหน่อย เฮ้ อ้าว ฉี่แสดงความเป็นเจ้าถิ่นก่อน เดี๋ยวไปคิดใหม่ จะมึน เรียกเพื่อนเพื่อนไม่มา เอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ดูดูฮะดู ดู นี่นี่ดูดูดู โอ้โหดูมันเหวี่ยงนี่โอ้โหแต่ว่า เจ้ามึน ไล่สำเร็จฮะนะ ไล่ลงน้ำ นี่คือถิ่นของเจ้ามึน แต่ว่าเจ้าเฮ่เนี่ย ไม่ยอม ขึ้นไปเหมือนเดิม ย้ายที่ใหม่ คงหากินข้างบนนะนะ ดูว่ามีอาหารอะไรให้กินหรือเปล่า